สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องโอเล่จะพามาดูชุดสตับเอ็นนะคะ เป็นชุดคู่แล้วก็ชุดข้างนะคะ ขนาด 110 มิลหรือ 4 นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ HDPE นะคะ พี่ๆไว้เชื่อมกับท่อ HDPE นะคะ หรือว่าจะเชื่อมกับข้อต่อ EF BF หรือว่าเชื่อมชนก็ได้นะคะ เดี๋ยวโอเล่พามาดูชุดข้างก่อนเลยแล้วกันนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ หน้าตาชุดข้าง ชุดข้างเอาไว้ใช้กับอะไรนะคะ อันนี้ก็ไว้ขันกับพวกหน้าแปลนอย่างอื่นนะคะ อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นท่อ HDPE นะคะ อีกฝั่งหนึ่งเราอาจจะเชื่อมกับพวกเนี่ยค่ะวาล์วปีกผีเสื้อหรือว่าหน้าแปลน PVC แบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าชุดนี้มันหนักเท่าไหร่นะคะ นี่
ชั่งน้ำหนักก่อนเนาะ
อันนี้ ใช่ นี่ขนาด 4 นิ้วนะคะ รวมน็อตรวมประเก็นยางนะคะ อันนี้หนักประมาณเกือบ 5 กิโลนะคะ ประมาณ 4 โลกว่าๆใช่
4 โลกว่านะคะ
หนักมากเลยนะคะ
คือทำไมเราถึงชั่งน้ำหนักให้ดูเนาะเผื่อพี่ๆจะ คำนวณน้ำหนัก
ใช่ เวลาขนส่งอะไรพวกนี้
เรื่องการขนส่งใช่
ใช่ค่ะเดี๋ยวโอเล่พามาดูนะคะว่าในเซตนี้มีอะไรบ้างอ่ะเซตนี้กี่บาท
ค่ะในเซตมีอะไรบ้างคะน้องอเล็
กี่บาทนะคะเซตนี้
เซตนี้เนาะราคาพิเศษ
ใช่
1,050 บาท
โอ้ถูกมาก
ไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ต่างๆเพราะว่าเราจัดเซตไว้ให้ครบแล้ว
ใช่ ได้ค่ะ
ค่ะ
ในเซตก็จะมีนี่เลยนะคะ Stub End นะคะ พี่ๆไว้เชื่อมกับท่อ HDPE นะคะ ขนาด 4 นิ้ว 110 มิลนะคะ แล้วก็มีแหวนเหล็กนะคะ ไว้ยึด Stub End ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีประเก็นยางให้แล้วนี่
ค่ะ
ประเก็นยางเป็นแบบหนาๆเลยนะคะ แล้วก็มีน็อตให้นะคะ 2 4 6 8 8 ชุดนะคะ เป็นน็อตชุบ hot dip galvanize นะคะ ในชุดน็อต1ชุดเนี่ยก็จะมีน็อตตัวผู้ มีน็อตตัวเมีย แล้วก็มี แหวนสปริงนะคะ แล้วก็มีแหวนอีแปะ2ตัวให้แบบนี้เลยนะคะ
เซตหนึ่งของน็อตก็คือ5ชิ้นเนาะ
ใช่ มี5ชิ้นเลย
โอเค
เดี๋ยววัดความหนาให้ดูด้วย
ค่ะ
ว่าหนาเท่าไหร่นะคะ Stub End เรา
เดี๋ยวซูมใกล้ๆเนาะ
ใช่เดี๋ยวมาดูความหนาของตัว Stub End เรานะคะพี่ๆ นี่ ชึบหนาเท่าไหร่คะตัวนี้ ประมาณ 10 มิลเลยนะคะ พี่ๆเห็นไหมคะ
10 จุดประมาณ3นะคะ 10.3 ซึ่งค่อนข้างหนานะ
10.3 มิล นะคะ ใช่ หนามากเลย
ตัว stub end ความยาวของตัว stub end นี่ประมาณ
นี่
กี่นิ้วคะโอเล่
ความยาวจริงๆมันประมาณ8กว่าเลยนะคะ แต่ว่าหนูวัดได้ไม่สุด
อันนี้ 8กว่านี้ก็คือจากนี่ถึงนี่เนาะค่อนข้างยาว
ใช่ ใช่ค่ะ
ประมาณนี้
เดี๋ยวเผื่อพี่ๆสงสัยว่าทำไมเราต้องรู้ว่ามันยาวเท่าไหร่นะคะ สาเหตุที่เราต้องรู้เพราะว่าบางทีเนี่ย พี่ๆบางคนเอาไปเชื่อมกับข้อต่อ EF Electrofusion นะคะ มันจะมีระยะสวมอัดด้านในมัน
บางรุ่นที่เราเห็นในท้องตลาดเนาะมันจะค่อนข้างที่จะสั้นนะคะ
ใช่ สั้น ใช่
สั้นพอไปประยุกต์ใช้
ค่ะ
กับงานต่างๆเนี่ยบางท่านก็อาจจะ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรเข้ากับงานไม่ได้
ใช่ มันจะเข้าไม่ได้นะคะ
ตัวนี้ของข้อดีของตัวยาวนะคะ
อย่าง
เนี่ยมันสามารถไปสวมกับตัวนี้เป็นข้อต่ออะไรคะอะไร
ตัวนี้ข้อต่อ EF Electrofusion ตัวนี้จะเป็น BF Blood Fusion
อ๋อมันเชื่อมกันได้เลยเนาะ
ใช่มันเชื่อมกันได้เลยค่ะ ก็คือมันสวมเข้าไปได้เลย
อ๋อ
ใช่ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของสตับเอ็นที่มันยาวๆแบบนี้นะคะที่หนูเจอก็คือเวลาไปเชื่อมชนนะคะพี่ๆ
ค่ะ
บางทีเราเชื่อมเสียเชื่อมพังใช่ไหมคะ แบบว่ามันไม่ประสานกันดี เราต้องมาตัดท่อใหม่อะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถเชื่อมใหม่ได้เลยไม่เสียของ แต่ถ้าเกิดตัวนี้สั้นปุ๊บเมื่อไหร่ก็คือมันจะเข้าเครื่องไม่ได้แล้ว
มันอาจจะเสียไปเลยเนาะ
ใช่ มันจะเสียไปเลยก็คือต้องทิ้งเลยนะคะ
ค่ะ
หนูได้วัดความหนาของแหวนเหล็กให้ดูยัง เหมือนจะยัง
ยังค่ะ ทีละชิ้นเลยเนาะ
ใช่ นี่เดี๋ยวหนูวัด ให้ดูนะคะ ตัวนี้ความหนาของแหวนเหล็กนะคะ อยู่ที่ 12 มิลนะคะพี่ๆ
ประมาณ 12มิลเลยนะคะค่อนข้างหนา
หนามาก ใช่ค่ะ หนามากเลยนะคะ
เป็นเหล็กเหนียวค่อนข้างหนาด้วยเนาะ
ใช่
โอเค
แล้วส่วนน็อตเนี่ยเป็นน็อตชุบ hot dip galvanize ที่เขาใช้กันในงานพวกงานไฟฟ้าเสาไฟฟ้าตัวนี้
ที่มันไม่ค่อยเป็นสนิมใช่ไหมคะตัวนี้แช่น้ำได้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอกาสเป็นสนิมก็ค่อนข้างยาก
ยากเลยค่ะ
ถามว่าเป็นไหมก็นานมากนะคะเพราะว่าจากที่เราเคยแช่น้ำเนี่ยค่อนข้างนาน
นานมากนะคะ ใช่ ตัวนี้จะเป็นน็อตยาว 3 นิ้วเลยนะคะพี่ๆ
เป็น น็อตขนาดเท่าไหร่คะ
ตัว5/8
5/8
ใช่ค่ะ
ยาวประมาณ3นิ้วเนาะ
ใช่ 5 หุ่นนะคะ
ค่ะ
ต่อมา
แล้วตัวประเก็นยางล่ะคะ ประเก็นยางหนาไหม
อ๋อ หนาค่ะ ตัวประเก็นยางหนูหนามากนี่ หนูวัดให้ดู ชึบ นี่ 4 มิลเลยนะคะ
โอ้ประมาณ4มิลเลยนะคะ
4.1 เลยนะคะ
ก็ตีไป 4มิลเลยเนาะ
ใช่
4มิลกว่าๆนะคะตัวนี้ค่อนข้างหนานะ
ใช่ หนามากค่ะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูชุดคู่กันต่อนะคะ นี่ชุดคู่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรียกชุดคู่ไว้ด้านหน้าให้พี่ๆดูดีกว่า
ค่ะ
นี่
เมื่อสักครู่ชุดข้างเนาะตอนนี้ชุดคู่นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ในชุดคู่ความหนาของ Stub End ก็เท่ากันเลยนะคะพี่ๆ ชุดคู่มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ จะมี Stub End นะคะ ไว้เชื่อมกับท่อ HDPE
ค่ะ
ทั้ง2ตัวเลยนะคะ จะมีให้2ตัว ชุดนี้เอาไปใช้กับอะไรก็คือเมื่อพี่ๆเอาไปต่อกับนู่นพี่ๆลองดูนะคะท่อ HDPE 1ข้าง
ซูมนะคะ
แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เป็น HDPE นะคะ ตัวนี้จะใช้ในงานประมาณนี้เผื่อบางคนสงสัยว่าไปใช้ยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็มี Stub End 4 นิ้วให้2ตัว มีแหวนเหล็ก 4 นิ้วให้2ตัวนะคะ แล้วก็มีประเก็นยาง 4 นิ้วให้1แผ่นนะคะ แล้วก็มีน็อต5 หุ่นนะคะ หรือ5/8 คูณ 3 นิ้วนะคะ
ค่ะ
ให้ทั้งหมด 8 ชุดเลยนะคะ ใน 1 ชุดก็มี 5 ตัวนะคะ มีตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็มีแหวนสปริง แหวน E82 นะคะ ประมาณนี้
ก็ไม่ต้องหาอุปกรณ์ไหนเพิ่มแล้วเราจัดเซตไว้ให้เนาะอันนี้ชุดคู่
ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ ชุดคู่หนักเท่าไหร่นะคะ
โอ้หนักไหมคะ
หนักนะคะ จริงๆว่ามัน
สังเกตจากการถือ
โอ้ประมาณ5 6 6 โลเกือบ7 โลเลยนะคะตัวนี้
ค่ะ ชุดคู่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นตัว Stub End กับแหวนเหล็กอีกหนึ่งชุดถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็เลยเพิ่มประมาณ
ตอนแรกประมาณเกือบ 5
ประมาณ 4 โล
ใช่
ตอนนี้ประมาณ6โลครึ่งนะคะ6โลครึ่งนะ
ใช่ค่ะ หนักมากนะคะ
ค่ะ
ชุดนี้เท่าไหร่นะคะ
ชุดคู่ 1,700 ค่ะพิเศษ 1,700 ค่ะ
1,700 โอ้โหได้เลย
ค่ะเรามีราคาพิเศษสำหรับ
นี่
ร้านค้าหรือพี่ๆช่างไหมคะ
มีค่ะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ เอาไปจำหน่ายต่อไปขายต่อนะคะ ก็หลังไมค์มาได้เลยนะคะ เรามีราคาส่งราคาพิเศษให้นะ
ราคาส่งพิเศษเนาะ
ใช่ค่ะ ทั้งพี่ๆช่าง ทั้งพี่ๆร้านค้าที่เอาไปจำหน่ายต่อเลย นะคะ ประมาณ
พี่ๆงานโครงการต่างๆนะ
ใช่ค่ะ
ที่ผู้รับเหมาต่างๆนะคะก็ทักหลังไมค์กันเข้ามาได้นะคะแต่ราคาปลีกของเราก็ถือว่าราคาสวยราคาดีเนาะ
ใช่ เพราะว่าหนาด้วย
ชุ ดข้างเมื่อสักครู่ 1,050 บาทนะคะ
ค่ะ
ส่วนชุดคู่
อันนี้
1,700 บาทนะคะ
1,050กับ 1,700นะคะ
700 บาท ค่ะ
ก็ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ไลน์ @luckybox นะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0803333151 นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ